เด็กอีสานจะฉลาดต้องไม่ขาดเกลือไอโอดีน
โรคแพร่รังโรคเรื้อรังมีอย่างแน่ ออกกำลังกายนะครับ เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงครับ
ครับเป็นอสมหมู่บ้าน ครับ วันนี้ผมขออนุญาตขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับวันนี้พบกับผมประกัน ท่านผู้ฟังครับ ท่านอยู่ในบรรยากาศของริมฝั่งโขงนะครับจะมีคุณตานะครับมาออกกำลังกายเดินเล่นนะครับใครที่ยังไม่เคยสัมผัสกับบรรยากาศริมโขงก็เชิญนะครับ ช่วงนี้อากาศดีทีเดียวนะฮะคุณตาครับ ก็มาได้นะครับมาเดินเล่นนะฮะด้านตรงหน้าผมครับก็จะเป็นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬนะครับส่วนข้างหลังผมก็จะเป็น แม่น้ำโขงนะครับข้างนั้นเป็นบริคำไซนะครับ แขวงบริคำไซนะฮะทางนั้นก็เป็นปากซันนะครับ ตรงด้านซ้ายผมก็จะเป็นกำลังทำตลิ่งอยู่นะครับใครที่ยังไม่เคยมาเดี๋ยวสักครู่ผมจะพาไปดูเยี่ยมชมกันนะครับ ช่วงนี้เรามาฟังเรื่องของ การพูดคุยเสวนาแบบมีส่วนร่วมในชุมชนกันนะครับในหมู่บ้านบึงกาฬ 5D นั้นกระบวนการที่คณะกรรมการหมู่บ้านอสมหรือว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปในชุมชนในการที่จะขับเคลื่อน บึงกาฬ 5D นั้น ให้ประสบผลสำเร็จ ให้ทุกคนมีส่วนร่วมทำอย่างไร น่าสนใจท่านผู้ฟังครับนะฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่ฮะ
ไปตรวจร้านค้าในทุกๆเดือนนะคะ เพื่อให้ได้มาตรฐานแล้วก็จะดูว่าเขาได้ ลักลอบเอายามาขายไหมยาที่เขาห้ามขายซื้อขายนะคะ ทางเราก็จะจนได้ร้านค้าที่ตำบลหนองเดินเราได้เป็นร้านค้าที่ได้มาตรฐานทุกร้านนะคะ และดีที่สองก็คือ ฟันดี ทางอสมเราก็จะมีการตรวจตั้งแต่ฟันน้ำนมจนถึง การ ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ ในทุกๆเดือน ซึ่งเราทางเราจะมีการจัดกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะ เพื่อให้ กลุ่มผู้สูงวัยของเราจะได้มีฟันเพื่อให้มีฟันได้บดเคี้ยวต่อไปค่ะ แล้วก็ดีที่สามนะคะโภชนาการที่ดี เพื่อให้มีกินถูกหลักเหมาะสมตามวัยห่างไกลโรคเรื้อรัง คือทางเรานี่จะไปแนะนำให้ลดหวานมันเค็ม แล้วก็จะไปแนะนำให้มีการใช้ คือให้เน้นผักปลาเป็นอาหารนะคะ และดีสี่คือกายใจดี ทางอสมเราก็จะมีการจัดกิจกรรมแก่ทุกกลุ่มวัยแต่เราจะเน้นผู้สูงอายุ ขึ้นหน่อยคือจะพาผู้สูงอายุ ออกกำลังกายอย่างลำไม้พองคือให้ท่านออกกำลังกายได้ค่ะทุกคน ส่วนถ้าเป็นกลุ่มวัยทำงานเราก็จะ พาเต้นแอโรบิกหรือบาสโลกค่ะเพื่อให้ได้หุ่นสวยแรงดีไม่มีเครียดนะคะ แล้วก็ดีที่5คือสิ่งแวดล้อมที่ดีคือตลาดสดน่าซื้อแล้วก็บ้านเรือนสะอาดส่วนบ้านเรือนสะอาดนี้เราจะเน้นที่ว่าบ้านมันต้องประกอบด้วยมีห้องน้ำห้องครัว ทางเราก็จะไปดูว่าห้องน้ำของเขา จะเป็นพื้นที่ไม่โดนน้ำและไม่ลื่นเพื่อผู้สูงอายุจะได้เข้ามาสะดวกจะได้ไม่ลื่นหกล้มนะคะและส่วน ห้องครัวเราจะไปดูว่ามีตู้กับข้าวไว้เก็บกับข้าวแล้วก็มีฝาชีไว้ครอบกับข้าวที่เหลือเพื่อไม่ให้แมลงวันตอมไม่ให้นำเชื้อโรคมาสู่ร่างกายเรานะคะ ส่วน ดีที่6ที่เพิ่มเข้ามาคือการเข้าถึงสื่อสารสุขภาพ คือจะเป็นต้นแบบการสื่อสุขภาพนะคะ เราจะแก้จะมีการที่ว่ามีข่าว ออกมาถ้าเป็นข่าวจริงเราก็จะขยายแต่ถ้าเป็นข่าวปลอมเราก็จะแก้ไขค่ะคืออย่าง ให้มีการฉีดวัคซีนโควิด -19 นี้ป้องกันโควิด -19 ตอนนี้เขาเน้นให้ มีเข็ม3ค่ะ ก็อยากให้ชาวบ้านประชาชนทุกคนเข้ารับวัคซีนตรงนี้นะคะ ค่ะและใน ตอนนี้ที่ตำบลหนองเดินนะคะก็จะพยายามว่าหมู่บ้าน 5D เรานี้เพื่อให้ ชาวบ้านชุมชน ตอนนี้ให้ได้มี อายุมาตรฐานคือ อยู่ถึง 85 ปีนะคะและ 74 ปีคือเราจะเริ่มป่วยไม่ใช่เริ่มป่วยตั้งแต่ 30 หรือ 40 อย่างเงี้ยค่ะ
หมู่บ้าน 5D ที่จะทำให้เราสุขภาพดี อายุยืนยาว 85 ปีขึ้นไป ประกอบไปด้วย 5D D1 ร้านค้ามีมาตรฐานอาหารและยา D2 รอบรู้สุขภาพช่องปากผู้สูงวัยมีฟันบดเคี้ยว D3 กินถูกหลักเหมาะสมตามวัยห่างไกลโรคเรื้อรัง D4 กิจกรรมทางกายทุกกลุ่มวัยหุ่นสวยแรงดีไม่มีเครียด D5 ตลาดสดน่าซื้อ บ้านเรือนสะอาด อนามัยดี การเข้าถึงสื่อสุขภาพบุคคลต้นแบบสื่อสุขภาพเรียนรู้ต่อเนื่อง แก้ข่าวปลอม สามารถใช้โซเชียลได้ ทำให้สุขภาพดีอายุยืนยาว 85 ปีขึ้นไป